สวัสดีครับวันนี้ช่อง เปเจ มาเวล ทูครับผมก่อนจะไปดูคลิปนี้อย่าลืมกด
ไลค์กดแชร์กด subscribe กดกระดิ่งด้วยนะครับผมวันนี้อยู่กับรายการ ไม่หลอนในสมุดการ์ตูน
ไม่ได้ไม่หล่นในหนังสือการ์ตูนอี
เออ
พี เท่าไหร่ครับผม
สองครับผม อี พี แรกพี่ตองทำไปแล้วนะ อี พี สองคือผมนะผม
เนี่ยผม อี พี นี้ครับผมก่อนจะไปดูคลิปนี้ลืมกดไลค์กดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งด้วยนะครับผมเพราะว่าเราจะมีต้อง
หลอน ผู้ติดตาม
สิบอี พี นะครับผม และก็ต้องขอขอบคุณทุกคนด้วยนะครับที่ตอนนี้
ถึงหนึ่งร้อยแล้วถึงถึงหนึ่งร้อย
จุดจุด ผู้ติดตามแล้วนะครับต้องขอขอบคุณที่สนับสนุนด้วยนะครับผมเราจะมาเริ่มกันเลยนะผมไป
ใช่ครับ
อี พี นี้นะครับก็จะเป็นเรื่อง น่าจะเป็นเรื่องที่ยาวที่สุดนะครับผมทั้งทั้งแปดเรื่องเรื่องนี้น่าจะยาวที่สุดคือเรื่องขอบคุณนะครับผม ส่วนใครอยากได้หรือว่าอยากอ่านตามสามารถไป
ตำ
จิ้ม เอาไหมใครอยากได้คือใครอยากไปตามก็สามารถ ไปตามได้ครับเดี๋ยวผมจะขึ้นแปะหน้าผมไว้นะครับผมประมาณนี้ นี่ครับผม ส่วนเวลาอ่านทุกคนไม่ต้องเสียใจครับผมเผื่อผู้คนอยากอ่านด้วยอยากเห็นรูป แต่มันอาจจะไม่ได้แต่แต่ถ้าคนไหนซูมได้ก็จะซูมเห็นนะครับผมเดี๋ยวละเดี๋ยวผมจะขึ้นรูปให้ปิดหน้าผมแบบนี้ เหมือนกับ อี พี หนึ่งครับพร้อมแล้ว และก่อนจะไปดูคลิปนี้ครับผมถ้าคิมคีอ่านผิดอ่านไม่ถูกก็ ต้องขอโทษด้วยนะผม ครับพร้อมแล้ว
พอดีขี่มันตึงเลย
เริ่มกันเลยครับผม ผมขอขยับกล้องเข้าใกล้หน่อยนะเพราะว่า อืม
เดี๋ยวเขิน อพาร์ตเมนต์ที่ผมพักอยู่ติดกับภูเขา บนเขามีสุสานที่ชวนขนลุก อยู่ด้วย ตั้งแต่ย้ายมาอยู่ที่นี่ผมก็ทำคะแนน ได้เพิ่มขึ้น
อันไป
โรงเรียนของเรามีชื่อเสียงโด่งดังจึงมีนักเรียนหัวกะทิอยู่มากแค่
ขออภัยเสียงรถเมื่อกี้ด้วยนะครับผมอ่านต่อครับผม
ดังนั้นในการสอบทุกครั้ง สี่สี่สี่ อันดับหนึ่งชื่อคะแนนหนึ่ง วิทยาเก้าแปด เก้าสิบแปดจุดห้า สองสุ
ฮะ ไม่ใช่แปดจุดเก้า
เออเก้าสิบแปดจุดเก้า สอง โสภาเก้าสิบแปดจุดสอง สาม ธนพล เก้าสิบแปดจุดศูนย์ สี่ พัด เก้าสิบเจ็ดจุดเก้า ถ้าอยากจะสอบได้อันดับที่หนึ่ง ทางนี้ ส่งมาทางนี้เลยเอ้ยส่งมาทางนี้สิ ก็ต้องขยันเรียนมากกว่าคนอื่น หนึ่งโสภา เก้าสิบแปดจุดเก้าเก้า
เออ ไอตรงนี้นะครับผมนะผมจะวงให้นะครับผม ผมจะขอไม่อ่าน ผมจะขอไม่ให้น้องอ่านนะครับ เพราะว่ามันยาวครับผม เดี๋ยวเราจะข้ามไปตรง แต่ทำไมเลยครับ เริ่มครับผม
แต่ทำไมควร แต่ทำไมคราวนี้ผมถึงแพ้เจ้าพวกนี้ล่ะ เจ็บใจนัก ติ๊กตัก ติ๊กตัก อืมเราต้องตั้งใจเรียนมากกว่านี้ ต้องรีบกลับบ้าน
ผมต้องขออภัยด้วยนะครับที่ภาพเบลอ ไป เราไปดูกันต่อครับไป
ไปทบทวนให้เร็วให้เร็วขึ้นอีก ทางผัดผ่านสุสานหลัง โรงเรียนนี้น่ากลัวชะมัด เอาน่าเพื่อเป็นที่หนึ่ง ยังไงก็ต้องยอม ลดเวลาเล่นบอลกับเพื่อนๆและเล่นเกมออนไลน์อ่าน ทบทวนจนเช้าไปเลย เหมือนเสียงผู้หญิงร้องช่วยด้วยช่วยด้วย โอ้ย มือถืออยู่ไหน นะ ฮะ มีคนถูกทำร้ายนี่ ต้องรีบแจ้งตำรวจ กึก แต่ว่าปัง ถ้าทำแบบนี้ แบบนี้ก็เสียเวลาอ่านหนังสือแน่เลยสิ เราต้อง ไปเป็นพยาบาล ต้องขึ้นโรงพักมี หวังคงสอบได้คะแนนแย่ ลงเฮ้เฮ้ เงียบแล้วผู้หญิงเงียบแล้วผู้หญิงเมื่อกี้ คงหนีไปแล้วไหมเฮ้ยคงหนีไปแล้ว ได้คงหนีไปได้ แล้วมั้ง คว้า คว้า ตายแล้วหรือเปล่า เหมือนเธอ จ้องมาที่เราด้วย คงบังเอิญนะ เอ๊ะ คงเออน่าเธอ มองไม่เห็นเราหรอก นี่นี่มันชั้นเจ็ดเชียวนะ ในอพาร์ตเมนต์ต้องมีคนอื่นได้ยินเสียงร้อง บ้างล่ะ เดี๋ยวก่อน เดี๋ยวก่อน ถ้าคนร้าย เห็นไฟห้องเราเปิดอยู่ จะทำให้จะทำยังไง จะต้องคิด ว่าเรา แจ้งตำรวจแน่ๆ แค่คิดก็น่ากลัวแล้ว งั้นเปิดแค่โคมไฟดีกว่า ป่านนี้ คงมีคนแจ้งความแล้วมั้ง ตอนนี้ไม่ใช่เวลามาห่วงคนอื่นแล้ว กิ๊กก๊อกกิ๊กก๊อก หลังห้องสอบเสร็จผมจึงเล่าเรื่องเมื่อคืนให้เพื่อนๆฟัง แล้วทำไม แล้วทำไมนายไม่แจ้งตำรวจล่ะ ก็ฉันต้องรีบอ่านหนังสือนะสิ บอกมาตรงๆเถอะ นายกลัวใช่ไหมล่ะ
อืมไปยาก
ผมอยากให้ดูว่าแล้ว นี่ผมเปิดออกไปนะ มา
ผมไม่เห็นอะ
ผมไม่เห็น แวบแวบ เย่ที่สุดเห็นผู้หญิงถูกทำร้าย ทำไมไม่ช่วยล่ะ ใช่ อย่างน้อยก็ควรโทรแจ้งตำรวจ มีสอบสำคัญรออยู่ รออยู่ เปิดไปแล้วอย่าง จะให้สนใจเรื่องไร้สาระนั่น นั่นได้เลย แวบ เหนื่อย
แก้ให้ครีมขีครับ กลับไปนั่ง ที่ซะ ฉันจะได้อ่านหนังสือ มาลืมอ่านครับ ไปดูต่อ
เหนื่อยเราไม่ได้ขี้ขี้ขลาดสักหน่อย ตั้งแต่เมื่อคืน ถ้าผู้หญิงนั้นคงติดตามเราอยู่ เธอจะตายแล้วหรือเปล่านะ
อ่าให้ลุงเนี่ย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 แล้วก็นี่นี่นี่
อ๋อ ลองค้นหาข่าวในอินเทอร์เน็ตดูดิ ดูดีกว่า ติ๊งตอกติ๊กตอกติ๊กตอก ไม่มีข่าวดีทำร้ายร่างกาย โชคดีไป แก๊กแก๊ก อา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  ครึง ใครกันเบอร์ไม่รู้จักฮัลโหลฮัลโหลค่ะ นั่นใครครับ คุณอยู่อพาร์ตเมนต์ เอชั้นเจ็ดใช่ไหมคะ ใช่ใช่มีอะไรหรอครับ เมื่อวานฉันโดนทำร้าย ขอบคุณที่ช่วยแจ้งตำรวจให้ฉันนะ ให้นะคะ ตอนนี้ฉันปลอดภัยแล้ว ฉัน ฉันเลยโทรมา ขอบคุณนะคะขอทราบเลขห้องของคุณได้ไหมคะ ผมไม่ใช่คนแจ้งหรอกครับ แต่คุณปลอดภัยดี แต่คุณก็ปลอดภัยดีแล้ว
มาแก้ให้มันต่อ คงมีคนอื่นโทรไปนะครับ คุณลองโทรไปถามที่โรงพัก ดูสิครับ
ไม่หรอก เป็นคุณ ไม่ผิดแน่เพราะฉันเห็นหน้าคุณพอดีเลย อ้าวอ้าวตุ๊บ งัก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  อยู่นี่เอง จบแล้วครับ
ก็จบไปแล้วครับสำหรับ อี พี สองนะครับผม ส่วน อี พี สามนะครับผมรออาทิตย์หน้าเดี๋ยวผมจะมาอ่านให้ฟังนะครับผม ใครชอบคนบ้างครับผมอย่าลืมกดไลค์กด subscribe กดแชร์กดกระดิ่งกดติดตามผมด้วยนะครับผม และนี่มันคือรายการพิเศษใช่ครับผม รายการนี้ลงทุกวันอาทิตย์และเป็นรายการฉลองผู้ติดตามหนึ่งร้อยนะครับผม อร่อยครับผม
อะไร อะไรผมโอ้เลยดิดูชิวเลยกินชิวเลยอ่ะ
ใครอยากให้ทำ เอ เอส เอ็ม อาร์ นะครับผม ทักมาครับผม
คลิปนี้ไม่ใช่คลิป เอ เอส เอ็ม อาร์ ที่เขาเป็นคนทำสบาย
สำหรับคลิปนี้ผมก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับบ๊ายบาย